ถอ,อ,อยยังไม่ไม่ไม่อีกพร้อมกันเลยทุกสี่อย่างพร้อมกันเลยมันจะได้ล้างตัวเขาอยู่ซ้อนนิ่งซ้อนเฉยซ้อนธรรมดาซ้อนไม่ธรรมดาตัวเขาอยู่ซ้อนธรรมชาติตัวเขาอยู่ซ้อนสรรพสิ่งเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นตัญหาซ้อนปุะานซ้อนทั้งนั้นตันนวหลงอยู่

จะอยู่แค่ไม่จะถอยยั่ไม่อีกทุกอย่างพร้อมกันเลยอยู่แค่ไม่อยู่แค่นิ่งอยู่แค่เฉยเนี่ยมันแช่ทนั้นแหละจะไปอยู่แค่ไ,ม, AH> คไม่มันก็แช like ่ก mm? ับไม่อยู่แค่นิ่งก็แช่แล่นิ่งอีกไปอยู่แค่เฉยมันก็แช่แลเฉยอีกนะฉันจิ้นผู้เฉินจิ้นไม่ไม่แช่ไม่ดีนะ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่บอกแล้วบอกอีกไปอยู่แค่ไม่ไม่ได้ยังไงเราสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ก็บอกแล้วบอกอีกบอกอีเนี่ยมายทิ้งลายทิ้งลายเองไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอาเองไม่ก็ทิ้งตัวไม่เองก็บอกแล้วบอกอีกสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันมัน ไม่มทิ้งไม่เองใครทิ้งใครเองไม่เอาหรทิ้งตัไม่เอาเอง <c oughs> ทุกอย่างทุกอย,ย่างนี่ ทิ้งตัวทิ้งเองไม่อยากไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่เอาตัวไม่เอาเองทิ้งเทิ้งตัวทิ้งเองเดี๋ยวมันจะล้างตัวอัพไซด์หมดเลยทิ้งตัวทิ้งเองนี่ไม่เอาก็ไม่เอาตัวไม่เอาเองเ่ะ ขนาดไปอยู่แค่ไหมมันก็ยังออฟไซด์อยู่เลยเออถอยจะไหมไม่ไหมอีกเออยู่แค่ไหมมันก็แช่ไหมไม่อยู่แค่ไม่ไหมมันก็ไม่ไหมอะไรออฟไซด์อยู่เลยขนาดนิ่งก็ยังออฟไซด์อยู่เลยเอออะไรนี่นิ่งไปอยู่แค่นิ่งมันก็แช่นิ่งไปอยู่แค่เฉย มันก็แค่มันก็แช่เฉยแหละแล้วติดสภาวธรรมถอยจะไมมไม่ไหมอีกถอยก็ถอยจตัวถอยเองแหละไม่ใช่อะไรในถอยไม่ถอยไหมก็ถอยจะไมมไม่ไหมอะไมันไม่ใช่อะไรในไหมไม่ไหมเดี๋ยวมันจะล้างตัวเสหลให้หมดรู้จักตัวเสหไหมแต่ละวันก็ต้องมีภาษาที่มันแบบกระตุ้นเออ อะไรในอะไรนี่ก็เราเสิร์ฟถอยก็ถอยตัวถอยเองอีกเนี่ยถอยล้างตัวถอยเองถอยทิ้งตัวถอยเอง